อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับอะไรนะอันนี้คือครอบครัว ครอบครัวล้วน ปัญหาครอบครัวล้วนเลย
ทำไมไม่ทำไปอย่างเงี้ย
ไม่เอาไปทอดเลยค่ะ
แค่เอาลงไปดองในซอสหวานของบ้านเราทุกคน
ถูกต้องค่ะ
นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็แรปไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น มาจ้าทุกคนดูครับ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ทุกคน คล้ายๆอูนินี่ชนจ้าไปครับ อุ้ย ทุกคนดูนี่ครับ โอ
เฮ้ยอยากกินอ่ะ
้ ดูดิบี
อยากกินอ่ะ
บีบี ทำอะไรเตรียมของไปทำอะไร
ก็ไปเอาให้มาม่าส่งเชียร์
อะไรนะบอกก่อน
ไม่ไป
ไม่สงสารมากหรอแป้งเต็มตัวแล้วก็ทำผมให้มาอีก
บีบีจะไปทำอะไร โอ้โหจัดเต็ม
เขาบอกให้นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยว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 บีบีจะทำอะไรอาม่าบอกก่อน
ทำผม
ทำผมให้อาม่าเหรออ่ะอย่างแรกใส่ปีกก่อน
โอ้ยชอบดู
ดูเดี๋ยวชอบแล้วเอาหวีก่อนแล้วอ่ะมา
เบาๆนะลูกเดี๋ยวผมมาค่ะ
ดูชอบเลยแหละถ้าใครนั่งให้ทำเนี่ยดูดิ
เหรอ
เป็นไง อ่าหวีต้องย่อนิดนึง อ่า สวยยัง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออไม่เห็นทำอะไรเลยบีบี
ทำเลยทำเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่หวีเหรออ่ะใส่กิฟต์ค่ะ อ่ะให้เลือกให้เลือกไว้ตรงนี้ โอ้ห้ามยุ่งกับร้านเขาด้วยนะ
อุตส่าห์จัดระเบียบไว้
อ๋ออุตส่าห์จัดระเบียบไว้อาม่าห้ามยุ่งลูกค้าห้ามจับเลย
ยาวแล้วไม่ต้องกินแล้วเห็ดอ่ะ
ไม่ได้ทำแล้วมั้งวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว เออบาสบุ๊กแล้วน้อง
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
อาม่า
เออที่เราถ่ายวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับแต่ก่อนหน้าที่เราจะถ่ายเนี่ยทุกคนเมื่อวานก่อนเป็นสงกรานต์ที่บ้านเราเล่นแบบจัดหนักมากไม่มีปีไหนที่แม่ไม่เละอุ้ย ต้องจูๆก่อนเดี๋ยวเราประมวลเก็บภาพทั้งหมดที่เราเล่นสงกรานต์ปีนี้มาให้ทุกคนได้ดูครับไป นี่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นี่ทางบ้านนะฮะ ไปมาอ่าเก่ง
อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับอะไรนะอันนี้คือครอบครัว ครอบครัวล้วน ปัญหาครอบครัวล้วนเลย
ทำไมไม่ทำไปอย่างเงี้ย
ไม่เอาไปทอดเลยค่ะ
อุ้ย
เริ่มอะไรกันนะ บุกอะไรกันนะ
เออเราเล่นอย่างเงี้ยเราเล่นกันได้
ถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ยไม่ไม่ตึงโอเค
เหมารถหกล้อมาเลยจ้าโอ้ยเล่นน้ำคันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วออกสู่โลกภายนอก มาเดิมด้วยยามแล้วจ้า มาแล้วไปไป ไปเด้ไปเด้ เป็นไงทุกคนไม่มีปีไหนที่แม่ไม่เละแล้วก็จะบอกว่าไม่เคยเช่ารถหกล้อไปเล่นสงกรานต์เลยนี่ก็เป็นปีแรกเหมือนกันทุกคนสนุกมากหลายคนที่เล่นสงกรานต์แล้วจำเราได้ด้วยนะก็ทักทายถ่าย story มาหาเรานะฮะก็ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้วันสงกรานต์สุดท้ายเราไม่ได้เล่นนะทุกคนแต่เราจะทำอาหารให้เพื่อนๆได้ดูเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือย่างเนยเห็ดเข็มทองซอสเกาหลีอบชีสไม่พอทุกคนกินกับข้าวไข่ดองซอสหวานเป็นซอสหวานของบ้านเราเองนะฮะง่ายๆเลยทุกคน
น้ำจิ้มด้วยไหม
อะไรนะ
ถ้าจะจิ้มอันนี้ด้วยปูอ่องไหม
จิ้มปูอ่องสิไม่มีปูอ่องแล้วป้าจะเอาเงินที่ไหนให้อาม่าล่ะ
กำลังจะ
ถ้าป้าไม่ขายแล้วป้าจะเอาเงินที่ไหนให้แม่วัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูครับไป สูตรซอสเกาหลีแบบแม่บุ๊คครับมาครับมาถึงก็
ละลายโคชูจังในน้ำอุ่นนะคะ
เป็นโคชูจังแบบกระปุกธรรมดาเลยมีขายทั่วไป
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะครับนี่น้ำอุ่นนะฮะแล้วก็ละลายไปครับ หลังจากละลายเข้ากันดีเสร็จปุ๊บก็ใส่
น้ำตาลทรายค่ะ
ครับหนึ่งถ้วยเลยครับนี่
เพราะว่าโคชูจังมันเค็มนะคะทุกคน
อ่ะก็จะตัดน้ำตาลลงไปนะครับหรือง่ายๆเรียกว่าชอบน้ำตาลขาดไม่ได้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่
ใช่ ซอสหวานบ้านเราค่ะ
อันนี้เป็นซอสหวานที่แบบไว้ย่างกับหม่าล่านะทุกคนแต่วันนี้เรามาทำนี่ให้ดูครับไปครับ
ต้อง ใช่ค่ะ
หนึ่งถ้วยจ้าขวดนี้สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอด
ตัวเฮียค่ะ
ครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
น้ำมันงาค่ะ
มันจะเพิ่มความหอมของซอสอ่าใส่ไปครับหนึ่งถ้วยครับนี่
ถูกต้อง
มีหลายคนบอกว่าอยากเห็นซอสเกาหลีที่แม่บุ๊กทำนี่ฮะวันนี้ทำให้ดูแล้วครับไปทำตามมาเลยมีแค่นี้เอง
ใช่ จะบอกว่าอันนี้เอาไปจิ้มก็ได้นะคะ
เป็นน้ำจิ้มก็ได้ด้วย
จิ้มก็ได้ หมักย่างก็ได้ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือต้องมีซอสเนี่ยที่เฮียบอกเนี่ยถ้ามันไม่มีอันเนี้ยมันจะแบบมันจะไม่เหมือนที่เรากินนะทุกคนไม่ได้อยากขายของเลยเนาะจริงๆไม่ได้อยากขายเลยทุกคน add ไลน์ตัวเฮียมาซื้อขวดนี้ไป
ทำซอสเกาหลีได้เลยแล้วไม่พอทุกคนวันนี้ไข่ดองของเราอ่ะทุกคนเราจะดองโดยซอสหวานของบ้านเราเองทุกคนเนี่ยมีขวดเนี้ยดองไข่ได้จะดองกุ้งก็ได้ดองแซลมอนก็ได้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง
แค่นี้เองครับเปิดฝาปุ๊บเทใส่ถ้วยเลยครับแค่นี้เอง นี่แล้วเดี๋ยวปอกไข่มาดอง
อืม ถูกต้องค่ะ
ง่ายๆเลยอะและเดี๋ยวนี้แม่บุ๊กแยกไข่แดงนะครับด้วยอีโต้เล็กแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่
เปิดฝาปุ๊บ
อืม
อ่า เอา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 มือมาลองจ้า <laughs> ตอนแรกจะเอาไม่เอามือรู้เลย เสร็จแล้วก็แค่เอาลงไปดองในซอสหวานของบ้านเราทุกคน
ถูกต้องค่ะ
นี่บอกแล้ว
ซื้อขวดนี้ไปดองได้เลยจะดองแซลมอนก็ได้ดองกุ้งก็ได้
จริงๆจะเอาไปเป็นแบบซอสปรุงรสก็ได้นะคะ
อืมมาทำได้หมดเลยเนาะ
เวลาเราทำผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่โคตรอร่อยใส่ข้าวผัดอ่ะโอ้โหกิน
ใช่ หรือว่าจะใช้เหยาะก็ได้ค่ะ ไข่ดาวแบบกรอบๆ
นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็แรปไว้แบบนี้เลยแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นกี่นาทีคะ
สามสิบนาทีค่ะ
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้แป๊บเดียวง่ายๆนะฮะขออนุญาตไปจัดเตาก่อนครับไป มาแล้วฮะทุกคนเมนูเห็ดเข็มทองอบซอสหม่าล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
กินหม่าล่าเยอะไปทุกคนช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอันนี้อบซอสเกาหลีซอสเกาหลีที่เราทำขึ้นมาปรุงขึ้นมาใหม่ทุกคนลองไปทำตามมาดูนะครับ
ค่ะ
และอบชีสด้วยเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มเลยมากินเลยมา
ไม่ใช
อ๋อ่ยังยังเอาไปหนึ่งฮะ มาจ้าทุกคนดูครับ
อืม
ทุกคนดูดิลองทำกินกันดูที่บ้านอันนี้เปิดเตายังคะยืดไหมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันได้ ดูไง อันนี้ชีสเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าใช้ชีสอะไร
มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
อ่ากิโลเท่าไหร่นะมาซื้อมา
สองร้อยทุกคน
ไม่แพงเลยทุกคนแต่ถ้าไปซื้อ่เป็นถุงแยกอะแพง
ใช อันนั้นแพงใช่ค่ะ
ถุงเป็นร้อยเลยได้ถุงนิดเดียวเองแต่ถ้าซื้อแบบเป็นโลเลยนะ
ถูกต้อง ใช่
สองร้อยกว่าบาทได้เยอะมากและนี่ฮะทุกคนแม่บุ๊กเตรียมมาคือข้าวสวยญี่ปุ่นใส่บนสาหร่ายแบบนี้
มันกุ้งค่ะ
ใส่มันกุ้งลงไปด้วยมันกุ้งของบ้านเราเองทุกคน
ต้อง
แล้วก็
ซอสหวานค่ะ
มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ทุกคนคล้ายๆอูนินี่ชนจ้าไปครับ
อือหือ อืม
หุย
อร่อย
มาคิดได้ไงอ่ะต้องมากินอย่างเงี้ยอร่อยมากตอนรับน้องบีบีเข้าสู่ช่อง
บี บี Memory
โอ้โหจำช่องตัวเองได้ด้วยนี่ทุกคน
อืม บีมาม่าจะทำให้มันบีบีกิน
แม่บุ๊กอ่ะเอามันกุ้งมันปูของบ้านเราทุกคน
อร่อย
มาห่อกับสาหร่ายโคตรอร่อยเลยอ่ะนี่อร่อยไหม เอ้ายังไม่ได้กินเหรอ <laughs> มาม่ากินเองเหรออันนี้มันกุ้งนะทุกคนแล้วก็โรยซอสหวานไปนิดนึง
ถือกินได้เลยลูกโอเค
มันกุ้งของบ้านเราสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
โอเค
อะไรตัวเฮียค่ะ
เอออ่ะอ้ำเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชนกับมาม่าเลยชนอ้ำ
อืม
โอ้โห เป็นไงอร่อย <laughs> ทุกคนที่กินไม่ถูกเลยวันนี้ที่เด็ดมากๆเลยทุกคนนี่ครับข้าวไข่ดองซอสหวานบ้านเราเองฮะ
ป๊าป๊าชอบรังผึ้งไหม
รังผึ้งเหรอมันกินได้ที่ไหนละรังผึ้งอ่ะ
กินได้บอกว่า
กินได้เหรอ
ผึ้งมันต่อย
กินรังผึ้งแล้วผึ้งมันจะต่อยใช่ไหมแล้วเจ็บไหมถ้าต่อยอ่ะ
เจ็บสิ
แล้วป้าต่อยกับผึ้งต่อยอันไหนเจ็บกว่ากัน
ผึ้ง
ผึ้งเหรองั้นป้าลองต่อยไปดูไอ้ <laughs> อันนี้อะไรไข่อะไรคะ
ไข่ ไข่ดอง
อร่อยไหม
ป๊าป๊าจำได้ไหมที่แม่ไก่ ไข่มันออกมาแล้ว มันจะกลายเป็นแบบนี้
อ๋อเขารู้ด้วยมาว่าไก่อะไข่ออกมามันจะเป็นแบบนี้เออนี่ทุกคน
อ่ะ อืม
ราดซอสเกาหลี
ไปดูเด็กค่ะ
ชอบนี่เอาซอสเกาหลีราดอย่างนี้เลยจะบอกว่าเห็ดเข็มทองซอสเกาหลีอบชีสเนี่ยเราทำมาเพื่อประกอบ เพราะว่าเราจะกินอันนี้แทน
ถูกต้องค่ะ
โอ้ว่ากินไม่ถูกอ่ะไม่กล้าเจาะเลยรู้ป่ะเพราะกลัวมันเละอ่ะ อ่ะราดก่อนอ่ะ
อืม
นี่ทุกคนครับ ตักขึ้นมาแบบนี้อือ โอ้ยตายแล้วทำขายเถอะ
ซอสอันนี้ค่ะเรากินซอสอันนี้ดูค่ะ
นี่คือซอสเกาหลีที่เราทำขึ้นมานะ
ใช่
ราดแบบนี้เลยทุกคน
แล้วจำได้ไหมที่ป๊าป๊าไปกินซีโคเคอ่ะแล้วที่ป๊าป๊าไปกินสมองหมูอ่ะ
จำได้สิ
ใช่ที่ไหตี้เหล่าด้วยใช่ไหมลูก
พี่เบียร์กล้ากินไหมล่ะสมองหมูอ่ะ
ไม่ชอบกล้ากินอ่ะ
ลองกินดูไหม
ถ้ามาม่าเจอหมู
ถ้ามากินแล้วบอกถ้าบอกอร่อยนะป้ากิน
ถ้ามาม่าเจอหนูอ่ะโอ้โหมาม่ากรีดดังเสียงดังหมดอ่ะ
อืม
เล่าใหม่ดิ
ตอนไหนนะคะลูก
มามาคิดตอนไหนอ่ะ
ถ้ามาม่าไปเจอหนูตอนที่ไหนอ่ะแล้วมาม่าก็สามารถกรีดได้
ไม่แล้วพ่อพอแล้ว
เออ
อ๋อจริงเหรอ
มาม่าสามารถกินได้ทุกคนดูนี่ครับ โอ
เฮ้ยอยากกินอ่ะ
้ ดูดิบี
อยากกินอ่ะ
อยากกินเขาอยากกินอะมาทำให้เขากินหน่อย
มันเผ็ดลูก
มันเผ็ดเหรอ
อือหือ
อืมซอสเกาหลีมันเผ็ด
รอให้หนูกินก่อนเหรอ
รอให้โตก่อน
หนูโตก่อนนะ
ถ้าโตแล้วหนูจะกินได้กินแบบนี้ทุกคนนี่สาหร่ายพันนี่ไว้เลย
อืม อร่อยมากอ่ะ
แล้วป๊าป๊าชอบกินอันนี้ไหมอ่ะ ป๊าป๊าชอบกิน เซกุกิไหมอ่ะ
อืม
ป๊าป๊าชอบกินเซกุกิไหม
อืม
ซูกิคิ ซูกิกิ
ไม่ ที่มันเป็นสีเขียวอ่ะ
วาซาบิเหรอลูก
อ๋อวาซาบิ ซูกิกิ
วาซาบิอ่ะ
วาซาบิเขาเรียกวาซาบิสีเขียวใช่ไหมที่มันเผ็ดๆใช่ไหม
ถ้าป๊าป๊ากินวาซาบิอ่ะแล้วป๊าป๊าเผ็ด
โอ้โห ใช่มาม่าชอบแกล้งป้า
ทำไมอ่ะ
ทุกคนครับนี่ครับ
มามาเล่นเฉย
ทำไมชอบเล่นตอนเด็ก
อือหือ
ๆพอรู้ไหมว่าคนจัดฟันกินเห็ดเข็มทองแล้วมันเป็นยังไง
ไม่เคยเป็นมันติดทุกร่องเลยใช่ไหม ทุกคนรสชาติคือดีมาก
อืม
หอมซอสเกาหลีและเห็ดเข็มทองมันกรึบๆอ่ะนะแล้วกินกับชีสอันเนี้ย โคตรฟินเลยทุกคนดูดิ เนี่ย
อืม
อืม
ต้องกินกับข้าวไข่ดอง แบบนี้ แล้วก็ใส่บนนี้
อืมคือเขาไม่เปิด
มามันจะมีบ้านไหนกินแปลกประหลาดแบบนี้ป่ะอ่ะถ้าอยู่เฉยๆอ่ะสมมติว่าเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
ทำไมคะ
แล้วไม่ได้ทำ YouTube จะทำอย่างนี้กินไหมเนี่ย
ทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้ก็ทุกคนก็ทำได้เพราะทุกคนดูเราใช่ไหมคะ
ไม่ถึงเราอ่ะเราจะทำกันไหม
ไม่ทำค่ะบอกเลย
แต่เราตั้งใจทำให้ทุกคนดูนะนี่ ทุกคนครับดูดิมันนัวนัวแบบ
อืม
อร่อยไหม บีบีจะกินอะไรแล้วทุกคนจะเอาข้าวสวยญี่ปุ่นใส่ไปในมันกุ้งแบบนี้ ราดซอสหวานหน่อยไหม
ได้ค่ะ
อืม นิดเดียวพอโอเคแล้วบีบีจะนั่งกินคนเดียวเลยมันกุ้งมันปูปูอ่องซอสหวานของบ้านเราสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ นี่ทุกคน
ข้างล่างมันไหม้แล้วไง
เฮียจำได้เลยบรรยากาศที่เฮียกินคนเดียวตอนสามปีที่แล้วอะที่แม่บุ๊กทำให้เสร็จแล้วมาม่าพาบีบีไปว่ายน้ำบ้าจำได้ไปนั่งกินอยู่ นี่ฮะ ใส่บนข้าวแบบนี้ บีก็อยากกิน ทุกคนครับแล้วก็ราดซอสเกาหลีฮะนี่ที่เราทำขึ้นมา
อ่ะ ไม่ไปกินเลยค่ะ
แล้วกินแบบนี้เลย อือโคตรฟินอ่ะ อ่ะทุกคนอาม่ามาแล้วนะฮะอ่ะบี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 เถิบให้ป้าหน่อยได้ไหมเออมา
โอ้ยเจ็บก้นไม่ไหวแล้ว
อาม่ารู้ป่ะบีบีเมื่อวานไปนวดอะจัดรองเท้าเป็นระเบียบมากทั้งบ้านอะเขารอมันคนเดียวอะ
ทำไมอะ
ใส่รองเท้าเสร็จแล้วต้องจัดให้เรียบร้อยจัดโบแล้วไปคุมเตียงให้เขาด้วยเอาหมอนวางให้เขาเสร็จแล้วเอาผ้าห่มคลุม
เหมือนแม่บุ๊กเหมือนอาม่าก็เรียบร้อยแต่อาม่าพักหลังไม่ค่อยเท่าไหร่
เจ้ามาเผาแล้วเจ้าไป เอามาความเล่นเนี่ย
เอามายำเล่น
ความเรียบร้อยอ่ะอาม่ามาที่หนึ่งเลยอาม่าเป็นคนสะอาดไม่ได้ชมนะ
อืมชมแล้วแหละเนี่ย แม่กินเห็ดสิ
คือลูกหลานจะติด แต่จะติดมาแค่คนเดียว
ใคร
คือน้องโบ
สบายอ่ะ
บ้าน
บ้านสะอาดนะ แม่
คือเขาไปบ้านใครเขาจะเปิดตู้เย็นทุกตู้
ใครเป็นบ้างเปิดเปิดเปิดอย่างนั้นแหละ
เปิดแล้วสบายใจ
แต่ตู้ตัวเองหารู้ไหมว่าเยอะกว่าทุกบ้าน
ตู้บ้าซื้อมาเก็บเพื่อแม่บ้าไม่กล้ากินเดี๋ยวหมดแล้วแม่จะกินอะไรแต่ตู้คนอื่นป้าเปิดดูเฉยๆ
คือถ้าไม่มาบ้านเขาก็ไม่ได้กิน
โอ้โห
เดี๋ยวข้าวแม่
มา
ข้าวอะไรไม่เอาข้าวเดี๋ยวหนักเอาแค่นี้พอ
มาจ้านี่
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกินต่อ
กินบนไข่ดองแบบนี้ อะไรคะลูก
ไม่เดี๋ยวไปกินข้างนอกเดี๋ยวแล้วค่อยกินเบาๆพอ
ทุกคนเดี๋ยวเรากินเสร็จนี่เราจะไปกินข้าวนอกบ้านอีกนะคือไม่งั้นเดี๋ยวแม่งอน โอ้ ล้อเล่น
พูดแต่มันก็ไม่ได้อะไรนะมันก็กินได้นะ แค่ปลาทูตัวเดียวก็อยู่ได้ทั้งวัน
แม่เป็นคนไม่กินเยอะ นี่ใครมาคะใครคะ เจ๊กินไข่ดองไหมครับ เอาแล้ว
ปล่อยพลัง
เจ๊ครับตักไข่ดองเฮียไปอันหนึ่ง
ได้ครับ แล้วกินกันนะครับนี่เหรอ
ครับราดกับซอสเกาหลีนี่ครับกินกับสาหร่ายแล้วก็เห็ดเข็มทองอันนี้อันหนึงไหนก็ได้ครับ
ต้องไปกินส้มตำ
ใช่
ส้มโบตำเหรอคะ
นี่ไข่ดองของบ้านเราไปวางบนนี้เลยเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วก็ราดน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ราดน้ำจิ้มนี้
ใช่
นี่
อ่า
แล้วก็สาหร่าย
สาหร่ายแบบนี้วางไว้แบบนี้
สาหร่ายแบบนี้
กินแบบนี้นะวิธีกินช่องนี้แล้วคีบเห็ดเข็มทองเข้ามานิดนึงพอ
คีบนิดเดียว
นี่แค่นี้พอ
โอ้เฮียให้เยอะๆหน่อยดิ
เอาลองดูก่อน
อ๋อนิดเดียว
ให้ลองดูก่อน
ชีสอ่ะ
ชีสนี่ครับ แค่นี้ดูก่อนอย่าตกใจนะครับอย่าคิดว่าแบบเราซื้อมานะครับเราทำเองนะครับ
ถ้าตกใจนี่จะเป็นแบบที่แบบ
แฮ่
ตกใจแบบเฮีย
ใช่แม่ครับอย่าเล่นโทรศัพท์ครับแม่
นี่แหละครับ แล้วไงต่อครับ
แล้วอย่างนี้ครับวางอย่างนี้
บัสเดี๋ยวบัสจะโดน
แล้วเข้าปากเลยครับ
วางนี้
ช่องนี้ต้องฟรีสไตล์ทำอะไรได้
อ๋อคือวันนี้เป็น มังสวิรัติอะครับไม่มีเนื้อสัตว์
อือหือ
นั่นแหละ
แม่
กินให้ตัวตัน
โอ้โหเฮียไข่ดองเฮียแบบ
ๆเอาบุ๊กไม่กินเลยไหมพอสบายแล้ว
กินไปเยอะแล้ว
จริงอ่ะ
อยากให้บิวกินมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้
ไม่ต้องไม่รอ
ไข่ดองสักอันไหมครับ
เอาแล้วครับ
ช่วงนี้อากาศร้อนโอ้โหทำอะไรก็ร้อนไปหมดนะใจอย่าร้อนกันนะบอกให้ขับรถขับลา
นี่เดินทางโดยดีนะทุกคน
โดยเฉพาะบ้านเราแม่
เนาะ
อย่าใจร้อนใส่กัน
บ้านเราไม่ใจร้อนใส่กันบ้านเราชอบชวนเขากินข้างนอก
ไม่แม่ช่วงนี้ช่วงนี้พออากาศมันร้อนอ่ะมันโมโหง่าย
โมโหได้ มันจะเครียดหน่อยทุกคนครับดูครับเดี๋ยวแม่กินให้ดูครับแม่ลองกินดูอันนี้คืออร่อยที่สุด
คือรู้ว่ามันอร่อยอ่ะรู้เข้าใจค่ะ
มันคือที่สุด
เข้าใจอย่างที่สุด
เข้าใจมากเลยเข้าใจอย่างที่สุดจริงครับ เฮียไม่อยากจะบังคับใคร
อร่อยมาก
บอกว่าให้
เฮียกำลังบังคับผมอยู่ รอบิวดิเฮีย
ทุกคนดูนี่
เดี๋ยวผมเรียกให้
บิวช้ามาก
บิวไม่หาบิวอาบน้ำอยู่
นี่ฮะราดลงไป แบบนี้
เห็ดแน่บิวชอบ
คนดูดิ
ใช่ไข่ดองอ่ะเฮียฟองสุดท้าย
ไข่แตกอ่ะ
ไข่แตก
ไข่ไข่ดอง อือหือ อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็เมนูหน้าเราจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย